ตะไคร้ กับไอ้นี่ สุกได้กลิ่นหอมยายตึงก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเนาะ เครื่องทุกอย่างยายตึงก็ใส่ข่ากับกินตะไคร้ให้เพิ่นออก ออกมาก่อนบัดนี้ยายตึงก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเข้าไป ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับ ถูกใจไหมเนาะ อ่าพี่น้องจ้าเนี่ย เครื่องใส่แล้วผงนัวใส่แล้ว ปลาร้าก็ใส่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าวันนี้รออย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้า ให้เครื่องเขาน่ะ ได้ไอ้นี่ออกมาเหมือนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> พริกกับเผ็ดอยู่เว้ยพี่น้อง <coughs> น้ำ น้ำแกงยายตึงจะได้ใส่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ ค่ะ อัตคัดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ตามเครื่องจ้ะพี่น้อง <coughs> พริกกันนิดหน่อยรู้สึกว่าจะเผ็ดจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำ น้ำแกงยายตึงจะได้ใส่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ ชมเพราะว่า ก็บ่ได้เห็นดีเนาะ นี่แหละจ้ะ ขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูเนาะ จะเห็นบ่เนาะเนาะ จ้ะพี่น้อง ยายตึงจะพาดูนะรอให้กลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นตะไคร้เพิ่นออกมากับข่าเนาะ กลิ่นของยายตึง จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อะไร อันนี้ก็ตามเครื่องจ้ะพี่น้อง <coughs> พริกกันนิดหน่อยรู้สึกว่าจะเผ็ดจ้ะพี่น้องเอ้ย พริกๆขัดๆสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ ไฟ ไฟอยู่พุ่นขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า เดี๋ยวดีแก๊สลงเอาไฟอ่อนๆนะ ที่ยายตึงใส่เครื่องก่อนเพราะว่าหยังจ้ะพี่น้อง เพื่อให้ค่ะ อัตคัดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง น้ำ น้ำแกงยายตึงจะได้ใส่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ ตะไคร้ กับไอ้นี่ สุกได้กลิ่นหอมยายตึงก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเนาะ เครื่องทุกอย่างยายตึงก็ใส่พริกๆขัดๆสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ ไฟ ไฟอยู่พุ่น น้ำ น้ำแกงยายตึงจะได้ใส่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ ติดๆขัดๆสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ไฟ ไฟอยู่ฝุ่นขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า น้ำ น้ำแกงยายตึงจะได้ใส่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ เดี๋ยวดีแก๊สลงเอาไฟอ่อนๆนะ ที่ยายตึงใส่เครื่องก่อนเพราะว่าอย่างแค่พี่น้อง เพื่อให้กับพริก นี่จ้ะ เพราะว่าปลาร้ายายตึงก็ใส่เรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะคะ น้ำ น้ำแกงยายตึงจะได้ใส่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ ค่ะก็กินตะไคร้ให้เพิ่นออก ออกมาก่อนบัดนี้ยายตึงก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเข้าไป ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับ <coughs> ยายตึงก็ใส่ประมาณนี้จ้ะพี่น้องโอ้ย ติดติดขัดขัดเนาะพี่น้องจ้า ติดติดขัดขัดสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ไฟ ไฟอยู่ฝุ่น ตามเครื่องจ้ะพี่น้อง <coughs> พริกแกนนิดหน่อยรู้สึกว่าจะเผ็ดจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะตึงจะให้ดูเนาะ จะเห็นบ่เนาะเนาะ จ้ะพี่น้อง ตึงจะพาดูนะคะ อัตคัดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่แล้วผงนัวใส่แล้ว ปลาร้าก็ใส่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าวันนี้รออย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะ ชมเพราะว่า ก็บ่ได้เห็นดีเนาะ นี่แหละจ้ะ ขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ <coughs> ยายตึงก็ใส่ประมาณนี้จ้ะพี่น้องโอ้ย ติดติดขัดขัดเนาะพี่น้องจ้ะ ถูกใจไหมเนาะ อ่าพี่น้องจ้าเนี่ย เครื่องขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า ให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นมาจาก ภาพยนตร์หนัง ในตามพริกจ้ะพี่น้องโอ้ย ยายตึงก็จะ เอาตัวนี้ใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวดีแก๊สลงเอาไฟอ่อนๆนะ ที่ยายตึงใส่เครื่องก่อนเพราะว่าอย่างแค่พี่น้อง เพื่อให้ ใส่พริกเรียบร้อยรอให้กลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นตะไคร้เพิ่นออกมากับข่าเนาะ กิน น้ำ น้ำแกงยายตึงจะได้ใส่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ เนาะ หลอดไฟของยายตึงอยู่ไกลอันนี้ หม้อที่ตั้งอยู่พี่จ้ะพี่น้องหม้อตั้งอยู่พี่ เนี่ยจ้ะ ยายตึงก็จะให้ข่ากับกลิ่นตะไคร้ให้เพิ่นออก ออกมาก่อนบัดนี้ยายตึงก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเข้าไป ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับ <coughs> ยายตึงก็ใส่ประมาณนี้จ้ะพี่น้องโอ้ย ติดติดขัดขัดเนาะพี่น้องจ้า ติดติดขัดขัดสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ ไฟ ไฟอยู่ฝุ่นติดติดขัดขัดสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ไฟ ไฟอยู่ฝุ่นตำพริกนะคะ ถูกใจไหมเนาะ อ่าพี่น้องจ้าเนี่ย เครื่องรอให้กลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นตะไคร้เพิ่นออกมากับข่าเนาะ กินได้แล้วผงนัวใส่แล้ว ปลาร้าก็ใส่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าวันนี้รออย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้า ติดติดขัดขัดสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ไฟ ไฟอยู่ฝุ่นเดี๋ยวจะตึงจะให้ดูเนาะ จะเห็นบ่เนาะเนาะ จ้ะพี่น้อง ยายตึงจะพาดูนะโอ้ย ยายตึงก็จะ เอาตัวนี้ใส่ก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ อัตคัดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ข่ากับกินตะไคร้ให้เพิ่นออก ออกมาก่อนบัดนี้ยายตึงก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเข้าไป ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับ <coughs> ยายตึงก็ใส่ประมาณนี้จ้ะพี่น้องโอ้ย ติดติดขัดขัดเนาะพี่น้องจ้า ให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นมาจาก ภาพยนตร์หนัง ในตามพริกจ้ะพี่น้อง ข่ากับกินตะไคร้ให้เพิ่นออก ออกมาก่อนบัดนี้ยายตึงก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเข้าไป ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูเนาะ จะเห็นบ่เนาะเนาะ จ้ะพี่น้อง ยายตึงจะพาดูนะของยายตึง จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อะไร อันนี้ก็ ถูกใจไหมเนาะ อ่าพี่น้องจ้าเนี่ย เครื่องรอให้กลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นตะไคร้เพิ่นออกมากับข่าเนาะ กิน เดี๋ยวหรี่แก๊สลงเอาไฟอ่อนๆนะ ที่ยายติ่งใส่เครื่องก่อนเพราะว่าหยังจ้ะพี่น้อง เพื่อให้ ตำเครื่องจ้ะพี่น้อง <coughs> พริกแกนนิดหน่อยรู้สึกว่าจะเผ็ดจ้ะพี่น้องเอ้ย ตำพริกนะคะ ข่ากับกลิ่นตะไคร้ให้เพิ่นออก ออกมาก่อนบัดนี้ยายติ่งก็ค่อยจะใส่ภาพยนตร์หนังเข้าไป ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับติดๆขัดๆสักหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ไฟ ไฟอยู่พุ่น ถูกใจไหมเนาะ อ่าพี่น้องจ้าเนี่ย เครื่องเนาะ หลอดไฟของยายติ่งอยู่ไกลอันนี้ หม้อที่ตั้งอยู่พี่จ้ะพี่น้องหม้อตั้งอยู่พี่